บานูฉันเวทนาเธอจริงๆเลยนะ เธอนี่มันโง่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้เยอะเลย ไม่มีใครเข้าใจแผนฉัน ได้เท่ากับฉันแล้วล่ะ รวมไปถึงเธอ และปรียมด้วยนะ
บิทยา
อะไรนะ นี่เธอว่าอะไรนะ เธอพยายามจะสื่ออะไร เธอบอกฉันมา โอ้พระเจ้า นี่เธอหลอกปรียมอย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม เธอหลอกเขาใช่ไหม
เข้าใจสักทีแล้วนะ เอาล่ะเข้าประเด็นมาเลย
นี่บินทิยา บินทิยา อย่ามาทำเป็นเก่งกับฉัน เธอพยายามจะฆ่าฉันเพื่อไปรับปรียมมัน เธอพยายามจะยิงคนของฉันด้วย
แต่ว่าฉันไม่ได้ฆ่าใครนี่นะ ทุกคนก็ยังมีชีวิตอยู่นี่ ถ้าฉันฆ่า ฉันทำได้ทุกเมื่อนะบานูทำไมเธอไม่เข้าใจล่ะ ถ้าปรียมน่ะเป็นเป้าหมาย คนเดียวของฉัน แล้วฉันน่ะก็คงที่จะ ฆ่าเขาไปตั้งนานแล้วล่ะนะบานู แต่ว่าทั้งตระกูลของถากุลคือศัตรูของฉัน ฉันอยากจะทำลายทั้งตระกูลนั่นเลย เพราะว่าครอบครัวนั่นน่ะ ทำให้ฉันต้องลำบากมาตลอดชีวิต ฉันต้องมาเป็นนักเต้นเพราะอะไรกัน ฉันไม่มีทางลืมได้
เธอจะแก้แค้นด้วยการฆ่าปรียมก็ได้นี่นะแล้วทำไมเธอไม่ฆ่ามันแล้วทำไมไม่ฆ่า
จะฆ่าได้ยังไง จะให้ฉันอธิบายอีกเหรอเนี่ยฮะ ปรียมอยู่คนเดียวตอนที่เขาออกมาจากที่บ้าน ถ้าเขาโดนฆ่าทุกคนก็ต้องสงสัยฉัน ฉันโดนไล่ออกจากบ้านแน่นอน เราไม่มีทางได้สมบัติจากบ้านถากุลแน่ แล้วอย่าลืมสิว่าพวกนั้นน่ะจะต้องตามตัวเธอแล้วก็เจอเธอจนได้นะ พวกเขาจะฆ่าเธอตายหมดกลุ่มนี่แหละ ถ้าขอบคุณฉันดีกว่านะที่ฉันช่วยชีวิตเธอเอาไว้ พวกเธอมันน่าโง่ทั้งนั้น
แต่ว่า
มีอะไรอีกล่ะจะถามอีกเหรอ ไม่เชื่อใจฉันอย่างนั้นเหรอ เธอเองก็รู้จักฉันดีนี่นะ ฉันอาจจะลืมเธอ แต่ว่าฉันไม่มีทางลืมการแก้แค้น ฉันสามารถทำทุกอย่างได้ ทำได้ทุกอย่างเพื่อการแก้แค้น และฉันก็จะยอมตาย เพื่อการแก้แค้น
ไฟรักแดนเถื่อน ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลา 1 ทุ่ม 50 นาที